รับธนบัตรตัวนี้นะครับเป็น TK เจ็ดเจ็ด นะครับที่ ลูกค้าส่งมานะครับเป็น ดูจากสภาพแล้วก็ เป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยนะครับก็คือตัวนี้เป็นแบงค์เก่านะครับแบงค์กระดาษนะครับ กินปกตินะครับแบงค์กระดาษนะครับ พอเป็นแบงค์โพลิเมอร์แล้วครับจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับไม่ยอมดูดเลยนะครับ ใครจะเคยเจอนะครับก็ ลองดูนะครับว่าการที่ TK เจ็ดเจ็ด นะครับมันไม่ยอมรับแบงค์เลยนะครับสำหรับแบงค์โพลิเมอร์นะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากที่อัปเดตแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ TK เจ็ดเจ็ด นั้นก็การอัพก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับอัพเสร็จนะครับก็ต้องใช้ white card นะครับในการ calibrate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ white card ดีดกลับแล้วก็ระบบก็พร้อมจะทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา test กันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่ อัพเสร็จแล้ว แบงค์ พลาสติกนะครับแบงค์โพลิเมอร์ที่ดีดออกมันจะกินไหมนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับก็มา test แบงค์นะครับตัวนี้เป็นแบงค์พลาสติกนะครับ แบงค์โพลิเมอร์นะครับ ก็จะ test ให้สักสิบแบงค์นะครับมาดูว่า มันก็พลิกซ้ายพลิกขวาหลายๆด้านนะครับตัวรับแบงค์ที่ มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะ test ให้ดูว่า มันกินไหมนะครับหลังจากที่อัพด้วยโปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โปรแกรมที่จะต้องใช้ white card ในการ calibrate นะครับสำหรับ อัพกับช่างอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ white card มันก็อาจจะไม่กินแบบนี้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจ ที่จะส่งซ่อมส่งอัปเกรดกับทางร้าน Idea Service ก็ส่งมาได้นะครับการ ที่ส่งมาสภาพนี้นะครับก็คือ ทางร้านยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ในจุดนี้นะครับก็จะ ทำการทำความสะอาดหน้ากากให้เป่าฝุ่นให้ นะครับทำความสะอาดโครงบนโครงล่างให้นะครับก็ตามมาตรฐานของร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจส่งอัปเกรดนะครับเบอร์ของร้านนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ช่อง YouTube Idea Service ครับ